นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาปวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตยโยจักุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชนโหกุมารโรทัตตรทโกอัทารสมหาเท วาสิทธิตาปัสสะ ทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโม ทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเทปทากิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอติคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหการโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิติสุขังอรหันตุยะทารัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโม คาสาตราชยชยจัมปาตินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเขชยชยวรุณยาเขชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโคจันทิมารวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรทโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเจนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโต อายังมารสจปาปิมโตปราจโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเทปทากิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอติคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเล ภวัสสันตุวัสสังวาสาวราหการโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิติสุขังอรหันตุยถาระหัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการปุชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโค candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbe jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke Sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā. Rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā. Kāyasukhaṃ cittisukhaṃ arahantu yathārahaṃ.